สวัสดีครับ ผมกวางนะครับ วันนี้นะครับจะมีคลิปรีวิวพิเศษสำหรับรองเท้าของ Under Armour นะครับ
You know I don't play. I pull up and kill like yeah, yeah.
คือจริงๆผมคงไม่ได้มารีวิวเปิด unboxing นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานผมได้ใส่ไปแล้ว ใส่เดินใส่เที่ยวใส่เล่นอะไรไปแล้ว จะมาดูกันว่ามันคืออะไร แต่ก่อนอื่นเลยคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่ามันเป็นรองเท้าบาส ซึ่งผมก็ลองทำ story ใน ไอ จี นะครับว่าแบบเพื่อนๆทายว่ามันจะเป็นรองเท้าอะไร ก็ผมก็เปรยไปว่ามันเป็นรองเท้าเคอรี่รุ่นใหม่หรือว่าจะเป็นอื่นๆ ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเป็นรองเท้าเคอรี่ ซึ่งจริงๆแม่งมันคือรองเท้าที่เรียกว่า Slip Speed Mega นะครับ ก็คือคู่นี้นี่ อันนี้เปื้อนนิดนึงนะเพราะว่าผมใส่มาแล้ว อย่างที่บอกว่าหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นรองเท้าบาสที่จะมารีวิววันนี้ใช่ไหม แต่จริงๆไม่ใช่ ก็คือมันคือรองเท้าที่เป็นเหมือนใส่ activity แบบเป็นแบบ casual แบบก็คือใส่เล่นใส่เที่ยว คือในทุกกิจกรรมนะครับ มันไม่ได้เหมาะว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหน หรือว่าจะต้องเป็นรองเท้าวิ่งอย่างเดียวรองเท้าเดินอย่างเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงแม่งโคตรชอบคู่นี้เลย อันนี้แบบพูดจากจริงๆจากที่ใส่เมื่อวานนะ เมื่อวานเราทำกิจกรรมแบบเยอะมากๆซึ่งรองเท้าคู่นี้เนี่ยคือเขาจะชูเรื่องของการเป็น two in one mode นะครับ two in one mode หมายถึงว่าโหมดที่แบบเป็นชิลกับโหมดที่แบบเอาจริง ผมผมผมแปลแบบคร่าวๆนะประมาณนี้ก็คือมันเรียกว่า slip mode slip mode ก็คือโหมดที่สามารถเป็นรองเท้าแบบเหยียบส้นได้เนี่ยแบบนี้ คือใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แบบ speed mode ก็คือแบบที่ผมบอกว่าแบบเอาจริงอะแบบเอาจริงก็คืออารมณ์ประมาณว่าแบบเราก็ใส่แบบนี้ ฟังก์ชันเนี้ยมันจะพูดง่ายๆแม่งมันเหมือนเหมือนเด็กย้อนวัยอะถ้าสมมติเป็นเด็กไทยนะก็อารมณ์ประมาณแบบรองเท้านันยางเหยียบส้นอะซึ่งมันเป็น feel นั้นเลยนะครับหมายถึงว่าในเชิงฟังก์ชันการใช้งานนะแต่ในความรู้สึกอะคนละเรื่องเลยเพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่เห็นมันเป็นโฟมของ Under Armour นะครับที่เป็น signature ของเขาแล้วก็หนาขึ้นมาแล้วก็สูงขึ้นมา feel คล้ายๆเหมือนรองเท้าวิ่งในในความรู้สึกผมนะแล้วก็จะเชิดๆหน่อยเวลาใส่มันก็จะแบบมีความรู้สึกแบบอยากเดินตลอดอย่างที่ผมบอกว่าคือทำไมผมถึงชอบมันมากเพราะว่าในวันหนึ่งของผมอ่ะคือผมทำหลายอย่างมากผมแบบตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นมาคือบางทีเราอยากที่จะใส่แค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าสักคู่เพื่อออกไปทำอะไรบางอย่างของเราแต่ผมเป็นคนที่แบบอย่างที่เห็นผมไม่ใช่คนที่ชอบใส่แบบพวกอ c เซสซอรี่หรือว่านาฬิกาอะไรเงี้ยผมจะแค่แบบ just แบบใส่รองเท้ารองเท้าออกออกบ้านได้เลยอะไรเงี้ยแน่นอนว่าสมมติเวลาเราทำกิจกรรมหลายๆอย่างบางทีเราอยากชิลใช่ไหมบางทีเราอยากที่จะเอาจริงบางทีเราอยากที่จะวิ่งบางทีเราใส่รองเท้าแตะหรือสไลด์อย่างเดียวเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำแบบนั้นได้หรือบางทีเราใส่รองเท้าที่เป็นผ้าใบเลยเราก็ไม่อยากใส่มันทั้งวันอ่ะอย่างเพื่อนๆใส่รองเท้าผ้าใบผมว่าถ้าสัก หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยทำงานแบบ work out ทั้งวันเลยผมว่าแน่นอนก็ต้องแบบเท้าก็ต้องระบมถูกไหมมีแน่นอนผมเชื่อเลยแต่คู่นี้อ่ะคือมันมันพิเศษมากเพราะว่า มันสามารถเป็นรองเท้าเหยียบส้นนันยางให้ผมได้ คืออันนี้แม่งผมว่า <laughs> ผมไม่รู้จะพูดมันยังไงอ่ะผมอย่างที่บอกว่าผมไม่ใช่ sneaker reviewer แต่คือคือผมใช้มันแล้วแบบเมื่อวานผมก็ใช้มันจริงๆ แล้วเมื่อวานก็มีไปเล่นบาสด้วยกับฮุกทักนะครับ แล้วก็ใช่แหละว่ามันไม่ใช่รองเท้าเล่นบาสแต่ผมก็แค่อยากลองใส่มันเพื่อที่จะเล่นบาสแล้วผมก็ใส่เล่นบาสจริงๆแต่แต่ต่อให้ส้นมันจะสูงขนาดนี้นะแต่ผมก็แบบเออมันก็เล่นได้นะ แต่แค่แบบรองเท้ามันให้ออกแบบในลักษณะแบบนี้มันไม่ได้แบบ จิกทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะมีขีดจำกัดของมัน แต่เดี๋ยวเราทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปก็คือมันคือรองเท้าแห่งปีเลยของผมที่แบบเออผมว่ามันดีมาก พูดง่ายๆนะ แบบเอาพูดให้มันแบบเข้ากับชีวิตผมมากขึ้นคือ บางทีถ้าผมแบบอยากชิลใช่ไหมผมใส่เดินอยู่ที่บ้าน ผมก็จะใส่แบบนี้เดินเดินไปเรื่อยๆเดินเล่นบาสของผมไปเรื่อยๆ แต่พอผมแบบว่าเอออยากที่จะเล่นให้มันจริงจังมากขึ้น หรือว่าผมอยากที่จะวิ่งออกไปรับพัสดุที่ภรรยาเขาแบบบอกให้ผมวิ่งไปเร็วๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะต้องแค่เอาอันนี้ขึ้นแล้วผมก็สามารถเป็นรองเท้าวิ่งได้เลย อันนี้ในส่วนของส่วนตัวที่ผมใช้มันนะ เมื่อกี้ที่ผมพูดก็คือเป็น user experience ทั้งนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสเปคแล้วก็วัสดุมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนคือผมไม่ใช่สายรีวิวเวอร์ฉะนั้นคือผมจะไม่สามารถแบบอธิบายในเชิงลึกได้นะ แต่เอาเป็นว่าเอาเท่าที่ผมเข้าใจแล้วกันแล้วแบบอธิบายในภาษาบ้านๆ คืออีกอย่างหนึ่งที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือมันไม่มีเชือกเห็นไหม ฉะนั้นคือมันจะไม่มี feeling ที่ใส่ใส่ยุ่งยุ่งโฟกัสโฟกัสอยู่แล้วแบบเชือกหลุดอ่ะ คือผมว่ามันมันตัดมันตัดเรื่องของการดึงโฟกัสไปได้นะ หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับผมแม่งคือโคตรเรื่องใหญ่เลย คือบางทีเราต้องการที่จะโฟกัสอะไรบางอย่าง แต่ไม่อยากให้มีใครรบกวนเข้าใจไหมหรือว่าแม้แต่เชือกรองเท้าหลุดหลุดอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกมันเรียกว่าอะไรเนี่ยโบ B O A เนี่ยครับ ก็คือถ้าอยากที่จะให้มันแน่น แน่นเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแน่นเลย แน่นแน่นแน่นที่แบบว่าข้างบนเหมือนรัดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็แคบเข้าด้วยนะครับ เนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะปล่อยสายเราก็แค่ยกมันขึ้น อย่างเงี้ยแล้วเราก็หมุนคลายมันออก แล้วก็ปรับเหมือนเดิม ตรงนี้เองก็คือเป็นฟังก์ชันที่ สอง ที่ผมมองว่ามันคือ innovation ของ Under Armour นะครับจำได้ไหมตอนปีที่แล้วเราทำคลิป Curry รีวิวรองเท้า Curry นะครับตอนช่วงตรุษจีนอ่า Year of Dragon ใช่ไหมมันใช้เทคโนโลยี โฟร์ ตัวเดียวกันเลยนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ส้นมันจะใหญ่ขึ้นเนาะก็ตามตามวิธีการใช้งานมั้งใช่ไหมตัวนี้ก็เน้นเดินเน้นแบบว่าหลากหลาย เออแต่อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อวานเล่นตอนที่ใส่เล่นแบบประมาณสักสามสี่ชั่วโมงเนาะเล่นเล่นบาสสิ่งที่ผมเห็นจากรองเท้าคู่นี้คืออีกอย่างหนึ่งคือมันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า ไอ เอส โอ Shield วัสดุที่ถูกออกแบบในรองเท้าคู่นี้จะสามารถดูดซับเอาพลังงานความร้อนที่สะสมอยู่ในเท้าเราได้ นั่นหมายความว่ามันจะทำให้ตัวนี้สามารถที่จะแชร์ความร้อนออกไปจากฝ่าเท้าเราได้ ฉะนั้นแบบการใส่แล้วที่มีเรื่องของว่ามันทั้งอึดอัดความร้อนสะสม ความแน่นอะไรเงี้ยมันสามารถยืดหยุ่นได้หมดเลย แล้วก็สามารถ transfer ออกไปนอกรองเท้าเราได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น mesh นะครับเล็กๆเนี่ยเป็น mesh ทั้งหมดเลยตรงนี้ เราต้องจินตนาการว่าเราไม่ได้ใส่รองเท้า แค่ สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งแบบเหมือนเล่นบาสหรือแข่งใช่ไหมแต่อันนี้คือเราต้องอยู่กับมันทั้งวัน เราต้องอยู่กับมัน แปด ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงที่แบบเราอยู่กับทุก activity ทั้งแบบเดินชิลวิ่ง อยากใส่ชิลอยากที่จะถอดรองเท้าเบาๆ หรืออยากจะรัดรองเท้าเพื่อวิ่งเร็วๆ แม่งโคตรได้ เขาบอกว่ามันเอาเข้าเครื่องซักผ้าได้ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราใส่ให้มันเย็นกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยเริ่มละ เดี๋ยวผมจะลองซักดูเลย แล้วก็เดี๋ยวเป็นไงผมอาจจะทำ short ใน YouTube หรือว่าลงในโซเชียลมีเดียแยกอีกทีนะครับว่าเมื่อตอนที่ผมซักแล้วผมต้องต้องซักยังไง ผมไม่มั่นใจนะว่ามันต้องใส่ถุง ไหม หรือมันสามารถซักแบบนี้ได้เดี๋ยวอาจจะต้องถามทาง Under Armour ดูนะครับว่าทำได้ไหม ข้อดีของเขาก็คือเป็นการเรื่องสวมใส่ง่ายถอดง่าย cushion ดีไม่ต้องผูกเชือก ไม่ต้องแบบหลุดโฟกัสกับเรื่องแบบ อะไรแบบนี้ ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยอันเนี้ยผมชอบ ไม่แพ้อันนี้เลยนะ คือผมรู้สึกว่าการที่เชือกผมมันไม่หลุดอะแล้วผมสามารถที่จะปลดมันแบบคลายมัดแน่นได้ในจังหวะแค่แบบไม่กี่วินาทีที่ผมแบบอย่างเงี้ย มันไม่ต้องมาแบบแก้เงื่อนผูกเงื่อนกลับใหม่เข้าใจไหมแบบคือมันดีมากๆ แต่ข้อเสียเมื่อกี้พูดถึงข้อดีมาเยอะแล้ว แต่ข้อเสียเลยก็คือที่ผมเจอนะ เมื่อวานไปเล่นบาสแล้วก็เราลองเคลื่อนไหวแรงๆ ในหลาย ๆ ทิศทาง คือด้วยความที่รองเท้ามันสูงอ่ะ มันจะไม่เหมาะกับการที่เรา ต้องแบบ อยู่ในระนาบที่มันไม่ใช่แบบเนี้ยเก้าสิบ องศา ฉะนั้นถ้าใส่เดินทุกวันอ่ะผมมองว่าแบบเหมาะอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากที่จะไปแบบใส่เพื่อโลดโผนหรือว่าเป็นแบบพวก free running อะไรผมว่าอาจจะอาจจะไม่ไม่เหมาะนะครับ สรุปสั้น ๆ เลยนะครับก็คือ ผมว่าถ้าใครอยากลองรองเท้าที่มันเป็นประสบการณ์ที่แบบเหมือนที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะ แล้วก็มีใครที่มีไลฟ์สไตล์ที่ ทำงานหลาย ๆ อย่างในวันหนึ่ง อยู่ข้างนอก working out นาน ๆ แล้วแบบไม่อยากที่จะพกรองเท้าหลายคู่ ผมว่าคู่นี้ก็ตอบโจทย์นะ ดีเลย แล้วก็ ดี คิดว่าน่าจะลองใส่ไปเที่ยวสักทริปดู พอดีกำลังจะไปจีนพอดี คือปกติเวลาไปจีน เวลาเราไปต่างประเทศอะกระเป๋าเราอะมันจะมีแต่เสื้อผ้าอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติการที่เราจะต้องพกรองเท้าบาสแล้วก็มีรองเท้าที่เดินเที่ยวอีกคู่หนึ่งคือแบบตอนเอาไปอะไม่เท่าไหร่ แต่ตอนที่ใส่เสร็จแล้วมันเหงื่อมันแตกๆเยอะๆอะอันนั้นคือปัญหาตอนเนี้ยที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเดี๋ยวลองคู่นี้ดูว่ามันอาจจะจบก็ได้สำหรับคู่นี้ถ้าผมให้คะแนนนะ ผมให้ สิบ cushion เทคโนโลยีผมให้ สิบ ความสะดวกความแบบ functional อะ multifunction อะผมก็ให้ สิบ แต่ด้วยราคาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวที่เป็นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างแบบราคา พอสมควรเหมาะกับตัวเทคโนโลยีที่มันอัดมาให้ ถือว่าเป็น E ตัว elite ตัวหนึ่งของแบรนด์เลยแล้วกันก็คือคุ้ม ถ้าใครทำงานแล้วเป็นฟังก์ชันแบบจัดเต็มคุ้มแน่นอน ชัวร์ แต่ก็ต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามช่อง justwannahoops นะครับ เพราะว่าผมต้องยอมรับเลยว่าในการที่ผมแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตพร้อม ๆ กัน มันอาจจะทำให้ผมไม่สามารถที่จะโฟกัสกับงานในลักษณะแบบนี้ได้บ่อยนะครับ แต่ก็จะพยายามมีอะไรสนุกๆ ก็จะเอามาแชร์กันให้เพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เรามีน้อง editor มาช่วยแล้วนะครับ ก็อาจจะกลับมาทำให้มันสม่ำเสมอมากขึ้น ก็ถ้าผมไม่ลงคลิปแล้วมันติดติดดับดับๆอีกในช่องผมก็อย่าโทษผมนะ โทษคน <laughs> คนที่มันอยู่หลังกล้องตอนนี้ ก็เอาใจช่วยน้องนบนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวไว้มีกิจกรรมสนุกๆอะไรทำกันอีก แล้วก็กำลังจะมีคลิปบอกที่จะไป Hoop Truck ของเมื่อวานนี้ที่เราไปเล่น one on one แล้วก็มีไปสอนน้องๆใช่ไหม ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมไปดูนะครับ เสียงมันฟินดีนะ ไป